สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนพับเหรียญโปรยทานค่ะเป็นแบบนี้ นี่นี่นี่แบบนี้ ไม่ยากเนาะไม่ยาก เริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราตัดริบบิ้นทั้งหมดสี่เส้น ความยาวตั้งแต่มือเราจับจนถึงข้อศอกเรานะคะ นั้นพับครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการเก็บเหรียญโดยหยิบมาหนึ่งเส้น เส้นที่สองครอบไปข้างบน เส้นที่สามแปะข้างหน้า เส้นที่สองแปะข้างหลัง เส้นที่สองเส้นสุดท้าย สอดเข้าครึ่งหนึ่งครึ่งหน้านะคะสอดเข้าข้างหน้าก็อีกครึ่งหนึ่งสอดเข้าข้างหลัง แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้ตึงหมดเลยนี่แล้วก็เอาเหรียญวางตรงกลางหยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ เส้นแรกพับจากขวาไปซ้าย จากล่าง ขึ้นบน จากซ้ายมาขวา ก็จากบนเก็บเหรียญโดยการสอดเข้าข้างล่างแบบนี้กลับหลังหันนะคะ ฝั่งนี้นะคะทำการเก็บเหมือนกัน มันจะมีช่องให้สอดเข้านะคะทำทุกฝั่งนะคะ มันจะบังคับให้ฝั่งหนึ่งสอดได้เส้นหนึ่งนะคะนี่ขึ้นไปนี่ก็ข้างบนลงมานี่นะคะกลับหลังหันได้เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราทำการพับตรงนี้นี่นะคะบิดแบบนี้ เส้นบนนี้บิดมาข้างหลังนี่นะคะบิดมาข้างหลังฝั่งนี้ก็บิดมาข้างหลังอีก แล้วก็ใส่ตรงข้างข้างล่างตรงนี้เลย ให้แล้วฝั่งหนึ่ง เส้นต่อไปทำเหมือนกัน บิดมาข้างหลัง นี่แบบนี้ ก็จับมันไว้แล้วก็ บิดอีกทีหนึ่ง ลูดมันลงมา แล้วก็ใส่ช่องข้างๆนี่นี่ ต่อไปฝั่งนี้ บิดไปข้างหลัง ก็บิดลงข้างล่างอีกทีหนึ่งลูด แล้วก็ใส่ช่องข้างๆ แบบนี้ ฝั่งสุดท้ายบิดไปข้างหลัง แล้วก็บิดไปข้างหลังอีกทีลูดลงมา แล้วก็ใส่ช่องข้างๆ ได้แล้วฝั่งหนึ่งต่อไปนะคะเราจะมาทำตรงนี้ ฝั่งนี้นะคะฝั่งซ้ายมือ ค่ะ บิดมาข้างหลังแบบนี้ แล้วก็โค้ง แล้วก็สอดเข้าใต้ล่างเลย ลูดลงมา เป็นแบบนี้ อ่ะฝั่งนี้เหมือนกันด้านซ้าย บิดมาข้างหลัง นี้ แล้วโค้ง แล้วก็ใส่ แบบนี้ ฝั่งนี้ อืม ฝั่งนี้เหมือนกัน บิดมาข้างหลัง แล้วก็โค้ง ใส่เข้าใต้นี้ นะคะ ต่อไปนะคะ ใช้ฝั่งนี้ บิดมาข้างหลัง โค้ง แล้วก็เข้าข้างหลังนี้ แล้วทำการ ไม่ต้องดึงตึงมาก <laughs> ให้มันแบบ หย่อนหย่อน มันจะได้เป็นริ้วๆสวยๆ นี่นะคะ เห็นไหม ไม่ต้องตึงมาก นี่ นะคะ ใครจะตัดแบบ ไม่มีอะไรแหลมออกมาเลยอย่างสาวก็ได้ อันนี้ก็ได้ อันนี้เดี๋ยวสาวจะตัดแบบ เหลือปลายออกมา อุ้ย สุดมือ นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ นะ แบบนี้ ลองทำกันดูนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย